ต่อครับ คราวนี้มาดูการ integrate นะฮะ integrate นี่เป็นแบบไหนฮะวิธีอะไร แยกเศษส่วนย่อย นะแยกเศษส่วนย่อย มันมีกี่แบบครับ
มีหลายแบบครับ
ประมาณ 3หรือ4แบบ นะเศษส่วนย่อยก็คือแบบลักษณะ เศษส่วนแบบนี้ มองไม่เห็นนะฮะเอาไป มาดูครับ
อะไร
เช่นตัวอย่างนะฮะก็เป็นอะไรฮะ สมมติว่า พูดไม่ถูกเหมือนกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงก็ต้องดูส่วน สามารถแยก factor ได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าส่วนสามารถแยก factor เป็น2วงเล็บเช่นอะไรฮะ px นี่มัน x บวก3นี่อะไร เป็น 5x อะไรฮะ 5x ลบ1อะไรเงี้ย การแยกเศษส่วนย่อยเราจะต้องหาอะไรครับหา
อืม
a ให้ได้แล้วส่วนด้วยอะไรครับ
อ่า
x บวก3แล้วก็บวกใครค่าของที่คือ b หารด้วยอะไรครับ 5x ลบ1อะไรประมาณนี้ออกมา
วงเล็บนั้นค่ะวงเล็บนั้นแล้วก็วงเล็บนั้น
ก็จะหาบวกลบเศษส่วนหาคอรนออะไรเงี้ยว่าไปแล้วก็ แก้สมการหา a หา b ให้ได้ นะครับ แบบที่2นะฮะแบบที่ 2ถือว่าแยก
เออ
factor ได้นะฮะจะเป็นกี่ factor ก็แล้วแต่ขอให้แยกเศษส่วน x กำลัง1นะพวกนี้ x กำลัง1แบบที่2นี่มีแบบซ้ำครับ นะฮะเขาเรียกว่าตัวประกอบแบบซ้ำ
สอง
นะถ้าแบบซ้ำนะฮะอันนี้แบบไม่ซ้ำนะคำตอบไม่ซ้ำกัน วงเล็บไม่ซ้ำ วงเล็บไม่ซ้ำกัน ต่อไปวงเล็บแบบซ้ำนะฮะเช่นอะไรฮะ px ฝั่งนี้อาจจะเป็นอะไรฮะเป็น x บวก3นะแล้วก็เป็นอะไรเป็น x ลบ4กำลังอะไรฮะกำลัง2เนี่ย ตัวแรกก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรก็ a เหมือนกันเลยเป๊ะเลยฮะ ตัวที่2จะเป็นยังไงตัวที่2จะเป็น b ฮะ b ส่วนด้วย x ลบ1ลบ4กำลัง2บวกกับ c ส่วนด้วยอะไรครับ x ลบ4กำลัง1ย่อไปจนกว่าจากกำลัง2กำลัง1นะมี2อัน
เริ่มจากหนึ่ง
ถ้าเป็นกำลัง3ก็เป็นกำลัง3กำลัง2แล้วก็กำลังอะไร1
ถ้าเริ่มจากหนึ่งสองสามแล้ว
ได้ครับ1 2 3ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันนะฮะ วงเล็บซ้ำกันนะฮะ3 2 1นะฮะ วงเล็บซ้ำกัน มีการซ้ำกันก็ย่อจากกำลังสูงสุดลดลงมาลดลงมาลงไปเรื่อย
อ่า
แบบไหนอีกแบบที่3เป็นกำลัง2แบบที่3เป็นกำลัง2นะฮะ ถ้าส่วนนี่สามารถแยก factor เป็นกำลัง2ได้เช่น อะไรล่ะ x กำลังสองเหรอบวก1กับ x ลบ4ก็ได้อ่ะลบ4แค่นั้นแหละ แยกยังไง ถ้าเป็นกำลังสองเมื่อไหร่นะฮะก็ให้แยกเป็นอะไรครับ x บวกกับ ax บวก b จะมี2ตัวแปร a กับ b หารด้วย x กำลังสองบวกกับ1ไอ้ตัวนึงก็เหมือนเดิมครับตัวแปรเดียวใช่ไหม x ลบ4จบ ทันไหม รูปแบบที่4สุดท้ายก็คืออะไรครับ ไอ้ฟังก์ชันนี้ฮะกำลังสองมันแล้วมันซ้ำ อันนี้เรียกว่าอะไรฮะวงเล็บอะไร วงเล็บ เป็นกำลังสอง วงเล็บเป็นกำลังสอง กำลังสองนะฮะ ถ้าแบบที่4คือกำลังสองแล้วซ้ำบ้างเช่นอะไรฮะ x บวก1กำลังสองถ้ามันกำลังสองเนี่ย กับ x ลบ4เนี่ยถ้ากำลังสองทำไงก็ทำแบบเมื่อกี้อ่ะที่ซ้ำก็คืออะไรฮะ x บวก b ส่วนด้วยอะไรครับ x บวก2 x กำลังสองบวก1กำลังสอง ตัวต่อไปก็เป็นอะไรครับ cx บวก d หารด้วยอะไรครับ x กำลังสองบวกใคร1เนี่ยกำลังสองต้องมี4ตัวแปร โหดมากแบบนี้จะโหดที่สุดนะฮะสุดท้ายก็บวก e หารด้วยอะไรครับ x ลบ4นี่คือการแยกเศษส่วนย่อยแล้วแก้สมการหา a หา b หา c ให้ได้ แล้วไป integrate ซะ ใช่ไหม แล้วก็ไป integrate นะ พอเข้าใจหลักการไหม
เออ
ลองดูตัวอย่างลองดูตัวอย่าง
ทำได้เป็นหน้านี่กว่าจะได้ข้อนี้
กว่าจะได้ข้อเดียวเนี่ยเป็นหน้า ใช่ไหม
ใช่
ครูให้ใช้วิธีลัดไหม
มีเหรอ
ไม่ใช่ มี
มีหนูอยากรู้ครู
อยากรู้อีกโอ้โห สุดท้ายนี่คือวงเล็บอะไรกำลังสองแล้วซ้ำกัน วงเล็บกำลังสองแล้วซ้ำนะฮะวงเล็บเป็นกำลังสอง แล้วก็ซ้ำด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่ให้ใช้มั้ง
เฮ้ย
โอเค เช่นตัวอย่างเป็นต้นข้อหนึ่ง
พี่กาแผ่นหนึ่งมันจะออกเป็นอันนี้ไหมเนี่ย
ฮะ
ปวดตับแล้วเนี่ยนี่
แผ่นหนึ่งไม่ออก เดี๋ยวจะมีคลิปอยู่มีคลิป
หัว
จง integrate อะไรฮะเนี่ย ให้หาค่า integrate ของข้อนี้ 5x บวก3หารด้วย x กำลัง2บวกกับ 2x แล้วลบ3 dx ไป โอ้โห
ทำคลิปฟิสิกส์ไหมเนี่ยถามจริง
ไม่ว่า มันจะว่างขนาดนั้นเหรอ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เฮ้ยตอนนี้มีความรู้เรื่องอันนั้นแล้วเว้ย สำหรับฟิสิกส์
อ่ะ แยก factor ก่อน มันเราเนื่องจากมันไม่มีการหารเนาะหารไม่ได้ต้องแยก factor อันนี้ก่อน หารด้วยอะไรครับวงเล็บ2วงเล็บคือ x กับ x เราต้องมีความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบให้ได้นะฮะเช่น วิธีการแยกตัวประกอบตัวหน้าสุดก็คือ x กำลัง2เกิดจาก x คูณ x ได้ x กำลัง2 3เกิดจากอะไรคูณกันตัวท้ายก็1คูณ3มีแค่นี้1กับ3คูณกันได้อะไรฮะได้3เนาะพจน์ท้ายติดลบแปลว่าเครื่องหมายต่างกันพจน์กลางเป็นบวกบวกมากลบน้อยพจน์กลางโอเคถูกต้องแล้วบวกมากลบน้อยครับจึง
จำได้ไหม
เครื่องหมายต่างกันนะฮะก็ให้เป็นอะไรครับสมมุติว่าเป็น a อะไรฮะ นี่กำลังหนึ่งไหม
หมดเธอ
กำลังหนึ่งหมดเลยก็เลยเป็น a ส่วนอะไร
เ
x ลบ1บวกใครฮะ b ส่วนด้วยอะไรฮะ x บวก3โอ้โห บวกลบเศษส่วนหาอะไรฮะคอรนอเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็จับส่วนคูณกันแล้วก็คูณอะไรคูณไขว้ไป จับส่วนคูณกันคูณไขว้ไป นี่ b ข้างล่าง ก็ตัดกันไปฮะไม่ต้องคิดมากฮะ ข้างล่างเท่ากันตัดทิ้งเลย ข้างบนกระจายหน่อย จัดรูปเป็น x กับเป็นค่าคงที่นะจัดครั้งเดียวนะ กระจายได้อะไรเนี่ย กระจายไปใครมี
A X
x บ้าง ใครมี x บ้าง
A
ก็มี a
B
มี b บวกกันนะนี่เครื่องหมายบวกบวกกันนะ ตัวเลขอะครับมีอะไร3อะไร
2 A
3a แล้วก็กี่ b
B
ลบ b โอเคนะมีตัวเลขแล้วเนี่ยจัดเป็น 5x บวกกับ3นั้นเราจะได้มากี่สมการ2สมการ เอาเฉพาะสัมประสิทธิ์หน้า x มาจับคู่กันก็เลยเป็น a บวก b เท่ากับ5สมการ1แล้วก็อะไรครับ3จะเท่ากับใครฮะ3คือ 3a ลบกับ b มีค่าเท่ากับสมการที่2แก้มา2สมการ ทำกำจัด a หรือทำกำจัด b อ๋อเนื่องจาก b มันเท่ากันไหม
เข้า
b เท่ากันจับมา บวกกันได้เลย นะ b เท่ากันจับบวกนะฮะ เอาสมการ1บวกสมการ2ได้
4
4a ฝั่งซ้าย 4a แล้วก็เท่ากับใคร8นั้น a เลยตอบเลยครับ2ได้ a เป็น2ครับแทนค่าหา b ครับ นี่นั้น b ตอบอะไรครับอะไรบวกกันแล้วได้5ครับถ้า a เป็น2แล้ว b เป็นเท่าไหร่
3
คิดในใจก็ได้ไม่ยาก สรุป เดี๋ยวเราจะมาเขียนรูปแบบของการอินทิเกรตนะครับ ในแบบเบสิกที่สุดนะฮะ แบบหัดเคี้ยวเล่นๆ ในห้องเรียน ได้อะไรมาครับก็เลยเป็นอะไรฮะอินทิเกรตอะไรครับ a คือใคร2ส่วนใครฮะ x ลบ1 dx บวกกับอินทิเกรต b b คือใคร b คือ3หารด้วยอะไรฮะ x บวก3 dx ไป ตามทันไหม ก็ integrate ธรรมดาครับนี่มีเลข2นะฮะ มันก็คือ1ส่วนอะไรครับ1ส่วน x ลบ1 d อะไร ตอนนี้เราจะใช้ส่วนใหญ่พวกเศษส่วนย่อยมักจะใช้สูตรนี้ครับ1ส่วนอะไรนะ u integrate 1ส่วน u ได้เลย ln absolute u บวก c ไปนะครับ นี่ก็ให้เป็นอะไรครับ x ลบ1ไปหารด้วยผล diff diff x ได้1จบแล้ว นั้นตอบ2คูณ ln อะไรฮะ ln absolute x ลบ1ไป เห็นไหม บวกใครครับเนี่ย บวกกับเลข3 integrate อะไรก็1ส่วนอะไรฮะดึง3ออกไปแล้ว 3x บวก3 d อะไร dx บวก3ไป หารด้วยอะไร1เหมือนกัน diff x ได้1เหมือนเดิมตอบ ln อะไร ln absolute x บวก3ไป บวก4จบครับตอนนี้ นี่คือการแยก เศษส่วน มันไหมฮะ นี่แบบเบสิกที่สุด กำลังหนึ่งแล้วไม่ซ้ำ แบบที่สองกำลังหนึ่งแล้วซ้ำบ้าง ค่อยๆดูไปค่อยๆดูไป อันนี้จะใช้บ้างใช้บ้างเลย จะใช้อะไรอย่างเงี้ย ข้อ2จะเป็นการ integrate แบบ 3x กำลัง2บวกกับ 18x บวก15หารด้วยอะไรฮะ x ลบ1คูณ x บวก2กำลัง2อ่ะ กำลัง1แล้วซ้ำครับ จัดยังไงดี คิดทันไหมคิดทันไหม แบ่งหน้าที่ทันไหมทันหรือเปล่าลองดู ลองดูข้อนี้ฮะ ก็แยกออกมาเป็นอะไรฮะ อันนึงก็ซ้ำอันนี้ลากไม่ซ้ำใช่ไหมแต่อันนี้ลากซ้ำเนาะ dx นะฮะ 3x กำลัง2บวก 18x บวกกับ15ตัวแรกตอบอะไรครับ วงเล็บ x ลบอะไรฮะ x ลบ1ตอบว่า เป็น a ส่วน
เอ
x ลบ1จบ นี่ลากซ้ำแต่กำลัง1ว่าไงบวกกับใคร
บี
b อะไรครับ b ส่วน x บวก2กำลัง
สอง
2 c ส่วน x อะไรครับ x บวกกับ2ธรรมดากำลัง1ทำจนกว่าถึงกำลัง1นะครับ เอาแก้สมการเหมือนเดิมครับคอรนอเท่าไหร่เนี่ย คอรนอก็เหมือนเดิมครับก็ x ลบ1คูณ x บวกกับ2กำลัง2ทำส่วนให้เท่ากัน ทำส่วนเท่ากันเนื่องจากดูส่วนทั้งหมดนะ ไอ a เนี่ยมีอะไรครับมี x อะไร x ลบ1ใช่ไหมก็ปิด x ลบ1ไว้ ส่วนเป็นอะไรปิดตัวนั้นไว้ก็เหลืออะไรครับ x บวก2กำลัง2ก็คูณกับ a ไป เข้าใจไหม ส่วนของใครก็ปิดตัวนั้น ส่วนของ b คืออะไรครับ x บวก1ก็ x บวก2กำลัง2ปิดไว้เหลือเท่าไหร่ เหลือ x ลบ1ก็คูณ b เข้าไป b คูณด้วย x ลบ1ส่วน c เนื่องจากเป็น x บวก2ฮะ x บวก2ก็อันนี้มี2ตัวฮะปิดไว้ตัวหนึ่งเหลืออะไรฮะ ก็ต้องคูณ x ลบ1กับอะไรฮะ
เอ็กบวกสอง
x บวก2ไปนี่คือของ c โอเคไหม ส่วนเท่ากันก็ตัดทิ้งครับ จ่ายกำลังสองมาโอ้โหสนุกสนาน x บวก2กำลังสองมีสุดว่าหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ
งอ
หน้ากำลังสองบวก2ข้างหลังเอา2คูณได้
สี่
4x บวกกับ2กำลังสองก็เป็น4โอเค นะใครคิดไม่เป็นใครจำไม่ได้ก็คูณกัน2วงเล็บนะฮะเข้าใจป่ะ อยู่ระดับมหาลัยแล้วน่าจะทำเป็นละ นั่นก็ bx ธรรมดาครับ นี่ c ครับเดี๋ยวค่อยกระจายทีเดียวนะฮะนี่กระจายเป็นอะไรฮะ x กำลัง
ไอ้กำลังสอง
2นี่อะไรฮะ ex 2x อันนี้เท่าไหร่ฮะ ลบ 1x แล้วก็บวกลบอะไร ลบ2นี่รวมกันเท่าไหร่เนี่ย
เอ็ก
บวก x แล้วลบ2ไปงงไหม นี่จับรวมกันก่อนให้เสร็จนะ จับรวมให้เสร็จไม่ต้องไปเขียนมันจะเปลืองบรรทัดไม่มีอะไรหรอก เอาละเอาละ ฝั่งนี้จะเป็นอะไรครับ 3x กำลัง2บวกกับ 18x แล้วก็บวกกับ15ใช่ไหมฮะ เราจะจัดการตัวไหนดีสุดนะ พอๆกัน
หนึ่ง
ทำไงดีฮะ โอ้โหมากำลังสองมีใครบ้างกำลังสอง มี A มีอะไรอีกครับ
สี่
มี B มี C กำลังสอง A บวก C ฮะ A บวก C เท่ากับใครครับเท่ากับ3เป็นสมการหนึ่งนะ กำลังหนึ่งมีใครบ้าง นี่มีกำลังหนึ่งมี 4อะไรฮะ 4A กำลังหนึ่งนะ 4A มีอะไรอีกครับ กำลังหนึ่งบวกกับ 3B กำลังหนึ่งบวกกับ
สี่ อะไรวะ
C
มึงสามเอง
เท่ากับ 18เนี่ยจากกำลัง18เป็นสมการที่2โอ้โห สมการที่3ใครเป็นตัวเลขก็มี4อะไรฮะ 4a มีอะไรอีกฮะ
ลบหนึ่ง
4a อะไรฮะลบอะไรฮะลบ b โอ้ตัวเลข แล้วไง ลบ 2c จะเท่ากับอะไรฮะ15เป็นสมการที่2ไอ้ยา
สาม
3ครับ มี
สาม
หา a b c ทำไงดีอะ แก้ไงครับ3สมการ สมการแก้ไง
ก็เขียน
อ่ะ
ก็ ย้ายข้างสมการที่หนึ่ง
ทำไมย้ายข้างสมการที่หนึ่ง
แล้วก็ไปแทนค่า
อ๋อแทนค่า c ไป
หรือไม่ก็
แทนค่า c หรือไม่ก็แทนค่า a
โอ้โห
เอาสองลบกับสาม
หนทางยาวไกล
เอาสักตัว
ฮะ
มันสองลบกับสามก็จะ ลบกันก็จะ
มันก็จะเหลืออยู่ดี b กับ c
ก็ต้องมาทำอีก
สุดท้ายก็ได้เป็นสมการที่สี่เสร็จแล้วก็ย้ายค่าสมการที่หนึ่งแล้วก็เอาไปแทนอีก
โอ้
มันมากนะฮะ
17
ฮ่า
มีสามดีมาจากไหนวะ